ในวันนี้ในขณะนี้ เราเองชีวิตนั้นมีแต่ปัญหา ชีวิตกำลังจะตกต่ำชีวิตกำลังมีความทุกข์คุณผู้ชมลองสร้างเหตุแห่งความสมปรารถนาทั้ง5ประการนี้ในขณะที่ชีวิตของเรานั้นยังมีปัญหาอยู่ก็จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมนั้นดีขึ้นในวันข้างหน้าได้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับจะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชม มาตอบคำถามคุณผู้ชม ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาว่า ตอนนี้ชีวิตมีปัญหาเป็นอย่างมาก มีแต่เรื่องเดือดร้อน มีวิธีจะแก้อย่างไรบ้าง จะทำอย่างไร ถึงจะให้ชีวิตนั้นดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้น เพราะรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตค่อนข้างที่จะดิ่งลงเหวหรือที่เรียกว่ากำลังตกต่ำนั่นเอง ควรจะแก้ปัญหาชีวิตในตอนนี้อย่างไร ซึ่งหลายๆท่านเองก็มีปัญหาที่แตกต่างกันไป บางท่านเองก็อาจจะมีปัญหากับสามี บางท่านเองก็อาจจะมีปัญหากับภรรยาบางท่านเองก็อาจจะมีปัญหากับครอบครัวกับคุณพ่อกับคุณแม่หรือบางท่านเองก็มีปัญหากับลูกบางท่านเองก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือบางท่านเองก็มีปัญหากับเงินมีปัญหากับงาน เจอปัญหาต่างๆเหล่านี้ ควรจะแก้ไขชีวิตอย่างไร ควรจะนำชีวิตนั้นออกจากสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร เราจึงจะได้ไม่มีความทุกข์ ซึ่งคุณผู้ชมเองก็อยากจะให้แบ่งปันในแบบตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ผมเองก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องนี้ ซึ่งพระพุทธเจ้านั้นท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกัน ด้วยการสร้างเหตุแห่งความสมปรารถนา5ประการด้วยกัน ใช้ได้ทั้งผู้ที่กำลังเจอปัญหาในชีวิตตอนนี้ หรือชีวิตกำลังตกต่ำหรือผู้ที่ยากจนผู้ที่มีเงินทองมากร่ำรวยแล้วก็สามารถที่จะสร้างเหตุปัจจัยทั้ง5ประการนี้ได้เช่นเดียวกันครับ เหตุแห่งความสมปรารถนาทั้ง5ประการนี้ก็คือ 1. การมีศรัทธา 2. การมีศีล 3. การมีสุตตะ 4. การมีจาคะ และ 5. การมีปัญญา ซึ่งข้อแรกการมีศรัทธานั้นก็คือการมีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้านั่นเอง เหตุก็เพราะท่านเป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครเหมือน เป็นครูของเทวดา เป็นครูของมนุษย์ และท่านเป็นผู้ที่รู้จักจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์อีกด้วย คือพระพุทธเจ้านั้นท่านเป็นผู้ที่ประพฤติพรหมจรรย์ มีความสำรวมกาย สำรวมวาจา และสำรวมใจ ฉะนั้นถ้าเราเองมีความศรัทธาต่อพระองค์ เราก็จะเป็นผู้ที่ประพฤติพรหมจรรย์ด้วย เพื่อทำกาย ทำวาจา และใจให้สะอาด เพราะถ้าเราไม่มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคงแล้ว เราเองก็จะไปศรัทธาสิ่งอื่น เช่นไปศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ หรือภูเขาศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เป็นต้น ก็จะนำพาให้เรานั้นเกิดแต่ความทุกข์ ได้รับแต่ความทุกข์ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นไม่มีใครที่จะมาดลบันดาลให้ชีวิตของเรานั้นดีได้ นอกจากเรานั้นสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเอง ฉะนั้นการที่เรามีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า ก็จะทำให้เรานั้นสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง คือหันมาสำรวมกาย สำรวมวาจา และสำรวมใจ ส่วนข้อที่สองก็คือการรักษาศีล การรักษาศีลนี้พวกเราเป็นฆราวาส ก็ให้มีศีลห้า คือ 1 ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย เพราะการฆ่าสัตว์หรือการฆ่ามนุษย์ด้วยกันนี้ ก็จะทำให้ได้รับผลวิบากกรรมอย่างเบา คือทำให้อายุสั้น หรือถ้าไปเบียดเบียนผู้อื่น ไปเบียดเบียนสัตว์อื่น ก็จะทำให้เรานั้นเป็นโรคมาก 2. ไม่เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยอาการแห่งขโมย คือของที่อยู่ในบ้าน หรืออยู่ในป่าก็ตาม ถ้าเขาไม่ให้เราไม่ยินดีให้ เราก็อย่าไปเอาของเขา เพราะวิบากกรรมอย่างเบา จากการเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้นี้ ก็จะทำให้เรานั้นเสื่อมทรัพย์ เสื่อมเงินทองได้ 3. ไม่ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ไม่เป็นชู้ ไม่นอกใจสามี ไม่นอกใจภรรยา ไม่ไปประพฤติผิดในสามีคนอื่น หรือภรรยาคนอื่น หรือคนที่มีคู่แล้ว คนที่เขามั่นเอาไว้แล้ว เราไม่ควรไปประพฤติผิดในจารีตรูปแบบเหล่านั้น เพราะมันอาจจะได้รับวิบากกรรมอย่างเบา ก็คือก่อเวรด้วยศัตรู คือไปสร้างศัตรูให้กับตัวเอง ทำให้การทำมาหากินนั้นก็ลำบากขึ้น 4. ไม่พูดโกหก คือเราพูดแต่คำจริง คำที่มีประโยชน์ พูดด้วยคำหวาน พูดไปแล้วก็ประกอบด้วยเมตตา เพราะถ้าเราเป็นคนที่ชอบพูดโกหก ก็จะได้รับวิบากกรรมอย่างเบาเช่นกัน คือจะทำให้ถูกใส่ร้ายใส่ความ คือถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงนั่นเอง 5. ไม่ดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท การดื่มสุรานี้เป็นทางเสื่อมทรัพย์ และก็มีโทษอย่างมากมาย แถมยังเป็นสาเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาท ทำเรื่องที่ไม่ควรทำ และเป็นบ่อเกิดแห่งโรคอีกด้วย แถมอาจจะได้รับวิบากกรรมอย่างเบา ก็คือทำให้เป็นบ้านั่นเอง 3. มีสุตตะ หรือสะสมสุตตะ ก็คือการรู้จักการฟังธรรม ศึกษาธรรม เรียนรู้ธรรมให้มาก อาจจะอ่านเอง อาจจะฟังจากผู้รู้ หรือศึกษาเองก็ได้ พยายามศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ให้มาก เพราะการเข้าใจธรรม หรือการมีสุตตะมากนี้ ก็เปรียบเสมือนนักรบที่มีอาวุธ และผู้ที่มีสุตตะมาก ก็จะเป็นเครื่องมืออย่างดี ในการนำไปใช้ประหัตประหารกิเลสนั่นเองครับ 4. มีจาคะ ก็คือละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิตนั่นเอง รู้จักจำแนกแจกทาน รู้จักแบ่งปัน รู้จักช่วยเหลือ มีความเสียสละ ให้ทานเพื่อปรุงแต่งจิตประดับจิต การมีจาคะนี้ก็จะทำให้เรานั้นละความตระหนี่ได้ ละการหวงกั้นได้ เพราะเหตุจากการหวงกั้นนี้ก็จะนำพาให้เรานั้นทะเลาะกัน มีเรื่องกัน ดังนั้นถ้าเรามีจาคะก็จะละความตระหนี่ละการหวงกั้น ละการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ และเหตุแห่งความสมปรารถนาข้อที่ 5 ก็คือให้มีปัญญา ซึ่งปัญญานี้ก็มีหลายระดับด้วยกัน เราเป็นฆราวาสใช้ชีวิตในทางโลก เราคิดเราพูดเราทำ ก็อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่น อย่าไปเบียดเบียนตัวเอง อย่าไปเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย คิดทำพูด อย่าทำให้ตัวเองลำบาก อย่าทำให้ผู้อื่นลำบาก อย่าทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบาก การคิดการพูดการทำแบบนี้ ก็ถือว่ามีปัญญามากเช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะเป็นหนทางทำให้เรานั้น รู้อริยสัจสี่ในวันข้างหน้าได้ นี่คือเหตุแห่งความสมปรารถนา5ประการ ในวันนี้ในขณะนี้ เราเองชีวิตนั้นมีแต่ปัญหา ชีวิตกำลังจะตกต่ำชีวิตกำลังมีความทุกข์คุณผู้ชมลองสร้างเหตุแห่งความสมปรารถนาทั้ง5ประการนี้ในขณะที่ชีวิตของเรานั้นยังมีปัญหาอยู่ก็จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมนั้นดีขึ้นในวันข้างหน้าได้ครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่พยายามจะแก้ปัญหาในชีวิตเหตุแห่งความสมปรารถนาทั้ง5ประการนี้ก็จะนำพาคุณผู้ชมนั้นออกจากจุดที่คุณผู้ชมกำลังเจอณตอนนี้ครับกลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ